เริ่มแล้วนะฮะ ไฟท์ที่ทั้งโลกรอคอยและแฟนมวยชาวไทยของเรารอคอยนะฮะ ระหว่างรถถังและก็ทาบาเอสนะฮะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ มีการเปิดตัวนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ระหว่างเจ้าของตำแหน่งชาวไทยและผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกันนะครับ เริ่มด้วยทาบาเอสนะฮะครับผมเปิดตัวขึ้นมาก่อนนะครับ ชั่งน้ำหนักผ่านเรียบร้อยนะฮะครับผม เปรียบเทียบจากรูปร่างนะฮะก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ พร้อมชก 100% นะฮะ และก็รถถังนะครับก็เดินขึ้นสู่เวทีอย่างมั่นใจนะฮะหลังจากเมื่อคืนมีเสียวนิดนึงครับในการทำน้ำหนัก ก็สามารถทำน้ำหนักได้ผ่านฉลุยเช่นเดียวกันนะฮะครับผม <coughs> เดินขึ้นมาด้วยความมั่นใจนะฮะร่างกายแข็งแกร่ง นะครับ ประชันหน้ากันเรียบร้อยนะฮะครับผม มันแน่นะคู่นี้นะฮะสไตล์เดียวกันเดินหน้า ต่อยหมัดขว้างกระจกเจาะยางนะครับ มีนับมีน็อกแน่นอนคู่นี้นะครับ หลังจากที่นะครับ ปะทะกันเรียบร้อยนะฮะ เมื่อสักครู่นะครับ ทางด้านพิธีกรนะครับก็ได้ สอบถามนะครับทาบาเอสว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะใช้แผนอะไรในการที่จะ สยบรถถังนะครับ ซึ่งทาบาเอสนะฮะก็บอกว่าเขาจะ สอนให้รถถังนะครับรู้จักเม็กซิกันสไตล์นะครับ สนุกแน่นะฮะผู้ท้าชิงมีความมั่นใจนะฮะและ ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างไรนะฮะหรือพิธีกรก็ได้หันมาถามรถถังว่าพรุ่งนี้นะครับ รูปเกมและจะโชว์ให้แฟนมวยอเมริกาและทั่วโลกเนี่ย ให้เห็นถึงพลังไอรอนแมน อย่างไร รถถังบอกว่านะครับพรุ่งนี้เนี่ย เขาจะโชว์ความดุดันความโหดเหี้ยมให้แฟนมวยทั่วโลกได้รับชมได้ซาบซึ้งถึงพลังของไอรอนแมนและเขาจะเอาชนะน็อก ทาบาเอสให้ได้นะครับ ซึ่งรถถังมีความมั่นใจมากนะฮะ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับติดตามได้นะฮะ ช่วงเช้าถ่ายทอดสดทางช่องทางของวันทุกช่องทางนะครับ สนุกแน่